สวัสดีค่ะ พบกับช่อง my dewey เลยนะคะสำหรับคลิปในวันนี้ค่ะ ก็จะมากินไอติมโมจิค่ะ ที่กำลังเป็นกระแสอยู่ตอนนี้เลยนะคะรสวานิลลาค่ะทุกคนอ่ะมากินกันเลยนะคะทุกคน นี่นะคะปุ๊บปุ๊บแข็งเหมือนเดิมเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปเอาช้อนก่อนนะเดี๋ยวแป๊บค่ะ ขออภัยนะทุกคน
ก็มันออกบ่อยแล้วใครจะไปนึกถึงว่าแม่
59ก็แล้ว57ก็แล้ว58ก็แล้ว
งวดที่แล้วมันออก58ทะเบียนรถไงก็เลยแบบ
โอเคค่ะมาแล้วค่ะทุกคนเอาที่วิ่งมาสุดนี่นะคะทุกคนนี่นะคะเนี่ยเป็นไอติมโมจินุ่มๆเลยนะ เดี๋ยวรอให้มันแบบ โอเคได้แล้วค่ะทุกคน ทุกคนดูดิ
โอเคทำตัวดี
อร่อยมากค่ะ
ไม่ถือไม่ใช่มันเปลี่ยนแม่
อร่อยมาก
ส่งที่ไหน
ไปซื้อมากินกันได้เลยนะคะเนี่ย
ไปทำงาน งานอะไรอ่ะ แล้วไม่ตอนรับเหรอไม่ต้องไปรับอีกเหรอ
อร่อยมากค่ะได้ในแบบเป็นไอติมนะคะ ด้วยว่าค่ะทุกคน
รถไหนแอร์เสีย
อร่อยมาก ASMR ค่ะ สำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ